พระมหามงกุฎ เป็นเครื่องหมายของราชาธิปไตย พระมหามงกุฎ สง่างามด้วยประดับเพชรนิลจินดาอันมีค่าฉันใด ข้าราชการที่อุตสาหะพยายามช่วยกันทนุบำรุงบ้านเมือง ให้มีความเจริญสุข ก็เปรียบเหมือนเพชรนิล เครื่องประดับพระมหามงกุฎฉันนั้น หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ยกเลิกตำแหน่งอัครมหาเสนาบดีสองตำแหน่ง คือตำแหน่งสมุหนายก และตำแหน่งสมุหพระกลาโหม รวมทั้งตำแหน่งเสนาบดีจตุสดม ที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา และจัดตั้งกระทรวงใหญ่ขึ้น สิบสอง กระทรวง มีเสนาบดีเป็นผู้บังคับบัญชา ดังปรากฏในกระแสพระบรมราชโองการ ตั้งตำแหน่งเสนาบดี ฉบับลงวันที่ หนึ่ง เมษายน รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ความตอนหนึ่งว่า เมื่อได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้จัดการมีกระทรวงใหญ่ ให้ประชุมปรึกษาราชการตามหน้าที่ ซึ่งเกี่ยวข้องกันเป็นที่ประชุมเสนาบดี สิบสอง ตำแหน่ง เรียกว่า เสนาบดีสภา หรือลูกขุนณศาลา อันจะมีหน้าที่รวมกันและต่างกันโดยแผนก ซึ่งมีพระราชบัญญัติต่างหาก จะประกาศต่อไปภายหลังแล้วดังนี้ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสั่งว่า ให้บรรดาเสนาบดีทั้งปวงนี้ ให้มียศเสมอเหมือนกันทั้งสิ้น ไม่ให้ถือว่าเป็นอัครมหาเสนาบดี หรือเป็นจตุสดม หรือเป็นเสนาบดีตำแหน่งใหม่ และพนักงานหน้าที่ของกระทรวงต่างๆทั้งปวงนี้ จะได้มีพระราชบัญญัติออกต่อไปภายหลังด้วย โดยตลอดระยะเวลา สี่สิบ ปี นับตั้งแต่สถาปนากระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า จนถึงการประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยาม ฉบับถาวร เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า กระทรวงมหาดไทยมีผู้ดำรงตำแหน่งเสนาบดี และผู้รั้งตำแหน่งเสนาบดีรวมทั้งหมด เจ็ด ท่าน ดังจะลำดับได้ดังนี้ หนึ่ง สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ปฐมเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ถึงวันที่ หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด จึงได้กราบถวายบังคมลาออกจากตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย เพื่อพักรักษาพระองค์ตามคำแนะนำของแพทย์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ หก มีพระบรมราชโองการฉบับลงวันที่ เจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ออกจากตำแหน่งเสนาบดี และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้รับราชการในตำแหน่งเสนาบดีที่ปรึกษา พร้อมกันนี้ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มหาอำมาตย์โท พระยามหาอำมาตยาธิบดี เส็ง วิริยศิริ ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งรองเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย เป็นผู้รั้งตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ดังปรากฏในกระแสพระบรมราชโองการความว่า ครั้นเมื่อวันที่ หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระดำรงราชานุภาพ มีลายพระหัตถ์กราบบังคมทูลพระกรุณาว่า พระอาการประชวรทุเลามากแล้วจริงอยู่ แต่ก็หาเป็นปกติไม่ ถ้าทรงทำการงานอย่างใดๆ แม้แต่เล็กน้อย ก็กลับทรงไม่สบายอีก รู้สึกพระองค์ว่าไม่สามารถที่จะรับราชการสนองพระเดชพระคุณในหน้าที่ เสนาบดีกระทรวงมหาดไทยให้บริบูรณ์เช่นที่เคยมา จึงขอพระราชทานพระมหากรุณา ให้ได้รับราชการสนองพระเดชพระคุณในตำแหน่งอื่น ซึ่งจะเพียงพอแก่พระกำลังที่จะปฏิบัติราชการสนองพระเดชพระคุณได้ โดยไม่เสื่อมเสียแก่ราชการ ทรงพระราชดำริเห็นสมควรอยู่ ที่จะยอมให้โอกาสได้ทรงพักรักษาพระองค์สืบไป และยอมให้ออกจากตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยตามพระประสงค์ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระดำรงราชานุภาพ เสด็จออกจากตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย และทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระดำรงราชานุภาพ รับราชการในตำแหน่งเสนาบดีที่ปรึกษาสืบไป ส่วนตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยซึ่งว่างลงนั้น ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้มหาอำมาตย์โท ภรยามหาอำมาตยาธิบดี เป็นผู้รั้งตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย รับราชการสนองพระเดชพระคุณ แต่บัดนี้เป็นต้นไป รวมระยะเวลาที่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดี ยี่สิบสี่ ปี สี่ เดือน นับว่าเป็นเสนาบดีที่รับราชการมายาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของกระทรวงมหาดไทย สอง. มหาอำมาตย์โท พระยามหาอำมาตยาธิบดี เส็ง วิริยศิริ เป็นผู้รั้งตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ระหว่างวันที่ เจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ หก จึงได้มีพระบรมราชโองการ ฉบับลงวันที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด นับตามปีปฏิทินปัจจุบัน คือปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ให้มหาอำมาตย์โท พระยามหาอำมาตยาธิบดี เส็ง วิริยศิริ ไปดำรงตำแหน่งอุปราชมณฑลภาคตะวันตก และสมุหเทศาภิบาลมณฑลนครชัยศรี แล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้มหาอำมาตย์เอก เจ้าพระยาสุรสีห์วิสิทธศักดิ์ เชย กัลยาณมิตร ดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย และนับเป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยท่านที่สอง ดังปรากฏในกระแสพระบรมราชโองการความว่า มีพระบรมราชโองการดำรัสเหนือเกล้าสั่งว่า ตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยว่างอยู่ ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มหาอำมาตย์โท ภริยามหาอำมาตยาธิบดี เป็นผู้รั้งตำแหน่งเสนาบดีอยู่นั้น บัดนี้ทรงพระราชดำริเห็นว่า มหาเสวกโท เจ้าพระยาสุรสีห์วิสิทธศักดิ์ อุปราชมณฑลภาคพายัพ ได้รับราชการสนองพระเดชพระคุณ ดำรงอยู่ในตำแหน่งยศข้าราชการผู้ใหญ่ชั้นสูง และมีคุณวุฒิสามารถรับราชการฉลองพระเดชพระคุณมาเป็นที่เรียบร้อย สมควรที่จะเป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยได้ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มหาเสวกโท เจ้าพระยาสุรสีห์วิสิทธศักดิ์ เป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป รวมระยะเวลาที่มหาอำมาตย์โท พระยามหาอำมาตยาธิบดี เส็ง วิริยศิริ เป็นผู้รั้งตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย เป็นระยะเวลา ห้า เดือน สาม. มหาอำมาตย์เอกเจ้าพระยาสุรสีห์วิสิทธศักดิ์ เชย กัลยาณมิตร ดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด นับตามปีปฏิทินปัจจุบัน คือปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า จึงได้กราบบังคมทูลลาออกจากตำแหน่งหน้าที่ราชการเพื่อพักรักษาตัว เนื่องจากมีอาการป่วยทุพพลภาพ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการฉบับลงวันที่ หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า พระราชทานพระบรมราชานุญาต แล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ มหาอมาตย์นายก เจ้าพระยายมราช ปั้น สุขุม เสนาบดีกระทรวงนครบาล เป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยสืบต่อไป โดยนับเป็นเสนาบดีท่านที่สามของกระทรวงมหาดไทย ดังปรากฏในกระแสพระบรมราชโองการความว่า ทรงพระราชดำริว่า เจ้าพระยาสุรสีห์วิสิทธศักดิ์ ได้รับราชการกลากกลำมาช้านาน ด้วยอุตสาหะวิริยภาพอันแรงกล้า เมื่อมีเหตุจำเป็นเช่นนี้แล้ว จำจะต้องพระราชทานโอกาสให้ได้ผ่อนผันรักษาตัว จึงโปรดเกล้าพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ออกจากตำแหน่งเสนาบดีได้ และจะได้พระราชทานเบี้ยบำนาญสืบไป ส่วนหน้าที่เสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ได้โปรดเกล้าให้แบ่งปันใหม่กับกระทรวงอื่นๆ เป็นหน้าที่สำคัญยิ่งขึ้นกว่าเดิม ทรงพระราชดำริว่า มหาอำมาตย์นายก เจ้าพระยายมราช เสนาบดีกระทรวงนครบาล เป็นผู้ชำนาญการในการปกครองท้องที่มานานแล้วทั้งในกรุงและหัวเมือง และอยู่ในฐานะแห่งมุขมนตรี เป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยเป็นอันมาก สมควรจะรับพระราชภาระตามโครงการที่ตั้งขึ้นใหม่นี้ได้ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้เจ้าพระยายมราช รับราชการสนองพระเดชพระคุณในตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป รวมระยะเวลาที่มหาอำมาตย์เอก เจ้าพระยาสุรสีห์วิสิทธศักดิ์ เชย กัลยาณมิตร ดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย เป็นระยะเวลา หก ปี เจ็ด เดือน สี่ มหาอำมาตย์นายก เจ้าพระยายมราช ปั้น สุขุม ดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ระหว่างวันที่ หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด นับตามปีปฏิทินปัจจุบัน คือปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้ หกสิบเก้า จึงได้กราบบังคมทูลลาออกจากตำแหน่งเสนาบดี เพื่อพักรักษาตัวด้วยเหตุสูงอายุ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เจ็ด มีพระบรมราชโองการฉบับลงวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด นับตามปีปฏิทินปัจจุบัน คือปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า พระราชทานพระบรมราชานุญาต แล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้นายพลโทสมเด็จพระเจ้าพี่ยาเธอ เจ้าฟ้ากรมขุนลพบุรีราเมศ อุปราชปักใต้ เป็นผู้รั้งตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย โดยนับเป็นท่านที่สองที่เคยเป็นผู้รั้งตำแหน่งเสนาบดี ดังปรากฏในกระแสพระบรมราชโองการความว่า มหาอำมาตย์นายก เจ้าพระยายมราช เสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ได้ทูลเกล้าถวายหนังสือปรารภอายุสังขาร ซึ่งทำให้รู้สึกตัวว่าไม่สามารถจะรับราชการในหน้าที่เสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ได้เต็มภาคภูมิเช่นที่แล้วมา จึงขอพระราชทานกราบถวายบังคมลาออกจากตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย เพื่อได้พักรักษาตัวต่อไป ทรงพระราชดำริเห็นว่า สมควรที่จะยอมให้โอกาสได้พักรักษาตัว และยอมให้ออกจากตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยตามปรารถนา จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานพระบรมราชานุญาต ส่วนตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยซึ่งว่างลงนี้ ทรงพระราชดำริเห็นว่า นายพลโทสมเด็จพระเจ้าพี่ยาเธอ เจ้าฟ้ากรมขุนลพบุรีราเมศ อุปราชปักใต้ ทรงคุณวุฒิสามารถอยู่ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้สมเด็จพระเจ้าพี่ยาเธอ พระองค์นั้น ทรงรั้งตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย รับราชการสนองพระเดชพระคุณตั้งแต่บัดนี้สืบไป รวมระยะเวลาที่มหาอำมาตย์นายก เจ้าพระยายมราช ปั้น สุขุม ดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย เป็นเวลา สาม ปี เจ็ด เดือน ห้า นายพลเอกสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงลพบุรีราเมศ เป็นผู้รั้งตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด นับตามปีปฏิทินปัจจุบัน คือปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า แล้ว ทรงพระราชดำริเห็นว่าได้ปฏิบัติราชการสำเร็จเรียบร้อยสมดังพระราชประสงค์ จึงมีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้ ร้อยเจ็ดสิบ นับตามปีปฏิทินปัจจุบัน คือปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จึงได้กราบบังคมทูลลาออกจากตำแหน่งเสนาบดี เพื่อพักรักษาพระองค์ที่ประเทศยุโรป พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เจ็ด จึงมีพระบรมราชโองการ ฉบับลงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นับตามปีปฏิทินปัจจุบัน คือปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด พระราชทานพระบรมราชานุญาต แล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้จอมพลสมเด็จพระเจ้าพี่ยาเธอ เจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์วรพินิต อภิรัฐมนตรี เป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยสืบต่อไป โดยนับเป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยท่านที่ห้า ดังปรากฏในกระแสพระบรมราชโองการความว่า นายพลเอกสมเด็จพระเจ้าพี่ยาเธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงลพบุรีราเมศ เสนาบดีกระทรวงมหาดไทยทรงพระประชวร ขอพระราชทานกราบถวายบังคมลาเสด็จไปรักษาพระองค์ณประเทศยุโรปเป็นเวลานาน และเพื่อมิให้ต้องทรงเป็นห่วงถึงหน้าที่ราชการทางนี้ จึงขอพระราชทานกราบถวายบังคมลาออกจากตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยด้วย ทรงพระราชดำริเห็นสมควรอย่างยิ่ง ที่จะพระราชทานโอกาสให้ได้เสด็จไปทรงผ่อนพักรักษาพระองค์ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้นายพลเอกสมเด็จพระเจ้าพี่ยาเธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงลพบุรีราเมศ กราบถวายบังคมลาออกจากตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยได้ตามพระประสงค์ ทรงพระราชดำริว่า กระทรวงมหาดไทยเป็นกระทรวงสำคัญ จอมพลสมเด็จพระเจ้าพี่ยาเธอ เจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์วรพินิต อภิรัฐมนตรี ซึ่งโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงกลาโหมอยู่ชั่วคราวนั้น ทรงคุณวุฒิปรีชา สามารถรอบรู้สรรพราชกิจโดยทั่วๆไปอย่างยอดเยี่ยม ทรงบัญชาราชการหน้าที่ใดๆก็เหมาะและสมควรแก่ตำแหน่งด้วยประการทั้งปวง ในเวลานี้ยากที่จะหาผู้ดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ให้เหมาะกว่าพระองค์ท่านได้ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้จอมพลสมเด็จพระเจ้าพี่ยาเธอ เจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์วรพินิต อภิรัฐมนตรี ทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยไปก่อน รวมระยะเวลาที่นายพลเอกสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงลพบุรีราเมศ ทรงเป็นผู้รั้งตำแหน่งเสนาบดีและเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย เป็นเวลาสองปี หก จอมพลสมเด็จพระเจ้าพี่ยาเธอ เจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์วรพินิต ทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้เกิดการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครอง และมีการประกาศใช้ธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราว พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เจ็ด โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการราษฎร จึงได้มีพระบรมราชโองการฉบับลงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โปรดเกล้าให้เสนาบดีกระทรวงมหาดไทย เวนคืนตำแหน่ง และทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้มหาอำมาตย์ตรี พระยาจ่าแสนยบดีศรีบริบาล ชิด สุนทรวร เป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยสืบต่อมา จอมพลสมเด็จพระเจ้าพี่ยาเธอ เจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์วรพินิต จึงนับเป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยท่านสุดท้าย ในสมัยสมบูรณาญาสิทธิราช รวมระยะเวลาที่ทรงดำรงตำแหน่ง สี่ ปี สาม เดือน เจ็ด มหาอำมาตย์ตรีพระยาจ่าแสนยบดี ศรีบริบาล ชิด สุนทรวร ดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ภายหลังเกิดการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครอง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จนกระทั่งวันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยาม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คณะกรรมการราษฎรและเสนาบดี จึงได้กราบบังคมทูลลาออกจากตำแหน่ง เพื่อจะได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า แต่งตั้งรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญต่อไป และแม้ต่อมาจะได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้กลับมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย แต่ก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อเรียกตำแหน่งจากเสนาบดีเป็นรัฐมนตรีแล้ว ดังนั้น มหาอำมาตย์ตรีพระยาจ่าแสนยบดีศรีบริบาล ชิดสุนทรวร จึงนับเป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยท่านสุดท้าย และเป็นเสนาบดีเพียงท่านเดียวในสมัยการปกครองระบอบรัฐธรรมนูญ รวมระยะเวลาที่ท่านดำรงตำแหน่ง ห้า เดือน